ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกำลังจะไปเที่ยวมาเก๊า มาห้าคนแล้วก็มีอีกหลายครอบครัวเลยค่ะ มีผู้ร่วมทริปด้วยพี่มา บ๊ายบาย อีกคนนึงมาแล้วค่ะ สมาชิกอีกบ้านน้องแพมแพมไหนอะน้องโพน้องโพ ลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมือง พี่ว่า ลูกเต็มบ้านสวัสดีค่ะรายงานตัว
สวัสดีค่ะ วันนี้ถอดแมสไหมคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ถึงโรงแรมแล้วนะคะ Grand Lisboa Palace นะคะ ไม่แน่ใจว่า pronounce ถูกไหม อยู่ตรงห้องกลาง มีเด็กไม่ยอมเดินอ่ะ นี่นะคะกำลังเช็คอินค่ะ ก็ได้คีย์การ์ดมาแล้ว สาม ห้องนะคะ ก็จะมีห้องแคตตี้กับพี่ Drive Leo นะคะ ห้องคุณตาแล้วก็ห้องแนนนี่ค่ะ ฮัลโหล ไปแปลงโฉมมาเรียบร้อยแล้วค่ะ จะเตรียมไปดู Miffin Exhibition นะคะ น้องกระต่ายน่ารักมาก ๆ ค่ะ ทริปนี้นะคะคาตี้ก็มาพักที่ Hotel Lisboa Macau นะคะ ซึ่งใหญ่มาก นี่ ใหญ่สุดๆเลยค่ะทุกคนมีห้องสวีทนะคะ เกือบพันห้อง ซึ่งอันนี้นะคะก็เป็นห้องที่คาตี้พักอยู่ค่ะ ทุกคนเป็นห้องสวีทนะคะ แล้วก็มีgarden view สวยๆแบบนี้เลยค่ะ แต่ว่าคุณตากับแนนนี่จะนอนอีกคนละห้องแยกไปอีกนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูห้องนั้นด้วยค่ะ ซึ่งเฟอร์นิเจอร์ทุกคนอย่างที่เห็นก็จะเป็นสไตล์ luxury นะคะ ก็จะเข้ากับสไตล์แบบว่าชาวจีนที่ชอบมากความสีทอง ความฮารุฮาราความมั่งคั่งนะคะ ใครที่จะมาเที่ยวอย่าลืมเตรียมชุด flat field ชุดทวีชุดอะไรที่คาตี้จะทำคอนเทนต์ให้ดูในทริปนี้นะ ที่นี่นะคะเขาก็จะมีแบบว่าคาสิโนนะคะ แล้วก็มีอาหารบุฟเฟ่แบบโหน่ากินมากเลยเดี๋ยวจะพาทัวร์ที่นี่ทุกคนเขาบอกว่าเป็นหนึ่งในแลนด์มาร์คสำคัญสำหรับคนที่ชอบถ่ายรูปก็อย่างที่เห็นสวนเมื่อกี้เนาะเขาจะตกแต่งสไตล์แบบสถาปัตยกรรมมีความแบบเขาเรียกอะไรอะแบบยุโรปหรอหรือยังไงคือชุดที่เอามาก็ต้องแอบเข้านะไปไปทำกิจกรรมมัฟฟินกันต่อมิฟฟินน้องกระต่าย
จะให้อุ้ม
ตาอดขี่
มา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 เดี๋ยวอุ้มแล้ว
อื้อหือปลา ปลาอดเลย ลิงร้องยังไง
แล้วเป็ดร้องไง
หมาล่ะหมาร้องยังไง <laughs> หมาร้องยังไง ปลาร้องยังไง มาเจอสาวแฝดมาทำกิจกรรมมาฟินทุกคนก็เคยใส่
flat two one one two นะคะ
ชุดน่ารักมาก
เป็นอื่นไปไม่ได้ ชุดนี้ใส่แล้วขายาวเฟื้อยเหมือนยีราฟนะคะอันเนี้ย
เออ
ขายาว
แล้วลดอายุลงไปอีก
ห้าปี ทำเหลือสิบแปดเอง
ตอนนี้น้องเพิร์ลอายุเท่าไหร่คะ
สี่ขวบค่ะ
ถ้าน้องเพิร์ลใส่ก็กลับมาอยู่ในท้องเลย
ศูนย์ขวบใช่
พลังคุณแม่น้องแพมนะคะ นี่ก็คือทำผมลูกในกี่นาทีสิบ
สองนาทีก็เสร็จแล้วน้องเพิ่มหมุนเลยค่ะ
ฮะ
หมุนหมุนหมุนโชว์
โอ้ สองนาที
ใช่กลัวสีไม่ครบไง
ปังมากปังไม่ไหวลีโอลีโอมาโชว์ชุดหน่อยเร็วโอ้โหลีโอก็แบวนะคะ
ลีโอก็แฟดปะ
ไม่แปลก
ไม่แฟด ลีโอเลยลีโอมามากับใบได้เลย
เฮ้ยลีโอมาอยู่กับนาไอซ์ได้เลยอ่ะตอนนี้นะคะก็มาอยู่ที่ Lounge Afternoon Tea ของน้องกระต่ายเบฟี่ตอนนี้ก็สั่งเมนูน้องกระต่ายไปแล้วเดี๋ยวมารอดูว่ามันจะเป็นยังไงเหมาะกับเรา baby มามากแต่ลีโอกระต่ายเรายังไงอ่ะรู้จักกระต่ายยัง
I got love, love. I got love, love.
โหสั่งอะไรมาเยอะมากมากมากมายเต็มจานไปหมดเลย
สั่งไปสามอย่างเองแต่ว่าเขามีมาให้เยอะแล้ว
นี่หรอแปลว่าเขาเซตมาให้แล้วชิมน้องกระต่ายมินมินนะคะ เป็นรสนมแล้วก็มีมิ้นท์แบบเบาๆอ่ะก็คือเป็นแบบว่าอาหารจีนแล้วก็มีเป็นขนมด้วยเปาะเปี๊ยะทอดเดียวกินอะไรคะคุณตา
โนกินขนมปัง
<laughs>
โอ้โหเอามา
ข้าวหมูแดงอร่อยมากทุกคนแบบเกินคาด เข้มข้นมากข้าวมันไก่คือแยกมานะข้าวอันนี้ไก่อยู่นี่น้ำซุปอยู่นี่ จะถ่ายเด็กรวมกับกระต่ายนะคะไม่สำเร็จลีโอแปลว่าอิสระลีโอไปแล้วตอนนี้นะคะเราก็จะมีไหนโกยกระต่ายต้องบอกว่าเอาไปปั๊มไปฐานต่างๆแต่ว่าก็จะถึงกันทุกคนลีโอจะแวะนั่นแวะนี่ไม่รู้วันนี้มันจะถึงไหมด่านแรกลืมปั๊มไม่ค่อยเก่งเรื่องเข้าค่ายมีงานศิลปะโชว์นะคะระหว่างทางตอนนี้คือคุณตาก็คือได้ใช้อุปกรณ์นี้แล้วไม่ไหวความวุ่นวายในทริปอุ้ยตัวอะไรอ่ะตัวอะไรครับห้ามจับนะกลางอากาศป๊อก
แม่อยากให้ป๊อกบนรถเข็นมากเลยนะนี่ป๊อกบนตัวแม่
ชิว ย้ายไม่ได้ใช่ไหม
ย้ายไม่ได้เดี๋ยวตื่นแน่นอนตื่นเริ่มใหม่ทั้งหมด
ถ้าย้ายจะเกิดอะไร ตื่นคนนี้เลงรถเข็น แกงพ่อบ้านนี้แม่อุ้มบ้านนี้พ่ออุ้ม
อันนี้ก็ที่ถูกต้อง แม่ก็คือหนักนะตอนนี้บอกเลย
งานครอบครัวก็จะประมาณนี้ตื่นปั๊มครบหมดเลยอ่ะของลีโอไม่ครบเหมือนเพื่อนอ่ะลีโอแม่ขอโทษนะ
ไม่เป็นไรคะ
ไปเรียนหนังสือหนูจะผ่านไหมเนี่ยคะยังไงอ่ะเศร้ายังไงเศร้ายังไงโอ้โหเศร้ามากเลย พอวาดเสร็จนะคะ ก็จะไปขึ้นจอนั้นให้เบบีดู ตัดภาพมาลูกคนหลับแล้ว น่ารักที่สุด ล่าสุดทำการบ้านให้ลูกค่ะ แต่ถ้าตอนไปเรียนไม่ทำแน่นอนโรงเรียนไหนมีการบ้านแม่ต้องขอลาให้ลูกทำเองไม่ไหว วันนี้รับบทคนส่งสีให้พี่ ของลีโอได้ขึ้นจอแล้ว นี่ของลีโอ ตัวขวาตัวขวาคำว่าลีโอลีโอไปดูเร็วพ่อบอกเร็วเร็วมาแล้วมาแล้วของลีโอ โรงแรมใหญ่มากนะคะ ก็คือว่าน้องจะเป็นแบบวงกลมพอเดินเดินไปก็จะมาเจอกันเองก็คือแบบมีสี่โรงแรมเลย
มีสามโรงแรม
มีสามโรงแรมอยู่ในแบบเวิร์กนี้นะคะแล้วก็
มีคาลากาเฟล มีเวอร์ซาเช่่
ใช
แล้วก็มี grand Lisboa palance
โรงแรมนะคะ มีห้างในตัวก็คือมีห้างสรรพสินค้าในตัวที่แบบว่าขายชุดเด็กขายของเล่นเด็ก แล้วก็มีซูเปอร์มาร์เก็ตใหญ่มากๆนะคะ ก็คือไม่ต้องออกไปไหนเลยอยู่แค่โรงแรมนะคะ สะดวกมากๆเลยค่ะ เหมาะสำหรับครอบครัวที่แบบว่าเอออยากมาพักผ่อนชิลๆไม่ต้องมานั่ง plan อะไรเยอะแบบก็คือมาแล้วแหละจบอยู่ในเวิร์กนี้สามวันอิ่มนี่ซูเปอร์มาร์เก็ตอะใหญ่มากนี่คือแค่โซนช็อกโกแลตนะคะนึกว่าแบบ Chocolate Heaven ที่แฮร์รอดใหญ่มาก ตอนนี้นะคะก็กำลังจะไปทานดินเนอร์กันค่ะที่เป็นอาหารอะไร
กวางตุ้ง
เป็นอาหารกวางตุ้งนะคะ เป็นอาหารจีนที่แบบว่าทานเป็น feel โต๊ะจีนค่ะ ห้องอาหารแบบมีเยอะมากๆนะคะกำลังเดินไปอยู่ไปดินเนอร์กันเย้โรงแรมก็คือใหญ่มากค่ะ แค่แบบว่าเดินมาห้องอาหารอะตอนนี้น่องขึ้นแล้วอะไม่ต้องไปไหนเลยอะถึงแล้วใช่ไหมโอเคถึงร้านอาหารแล้วนะคะ แต่ว่ามาถึงก่อนคนอื่นค่ะ ก็เลยเดี๋ยวไปถ่ายรีวิวชุดแป๊บนึงเดี๋ยวแปะรูปให้ดู ชุดนี้นะ ใส่คริสต์มาสก็ได้ใส่ตรุษจีนก็ได้คุ้มสุดๆ เพื่อนๆอะก็คือยังชุดเดิม
หุยหน้าซีดเลยอ่ะ เจอพี่แคทที
เพื่อนๆคือชุดเดิมแต่อันเนี้ยคือเจ้าของร้านจะมาเปลี่ยนชุด
พวกเขา
โอ้ยตกดึกสวยมาก
ความจริงเจ้าก็ว่ายน้ำช้าเหมือนเจ้าเดินไม่ได้เก่งอะไรเลย
ไฟ มีคนอ่านนิทานไม่หลับไม่นอน
เพราะเจ้าไม่มีประโยชน์กับข้าแล้วก็ไม่ชมเจ้าหรอก <laughs> นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าหลงยินดีในคำเยินยอของผู้ที่หวังผลประโยชน์จากเรา
โอเคไหมอ้วน ตอนนี้นะคะก็เตรียมอาบน้ำแล้ว
ลิงกับ
ก็เดี๋ยวค่ะที่จะไปอาบน้ำนอนแล้วก็นี่โออาบน้ำนอนไปก่อนนะพรุ่งนี้เจอกัน
ลิงตัวหนึ่งอาศัยอยู่ริมลำธาร
พาแนนนี่ลินเซ่นะคะ ไปที่ห้องส่วนตัวค่ะโรงแรมก็คือใหญ่มาก คือแค่จะหาห้องเนี่ยก็คือวนกันแบบสองรอบแล้วตอนนี้ แต่ละห้องก็คือคนอยู่คนละปีหมดเลย ยังหาห้องไม่เจอใหญ่เวอร์ ล่าสุดเปลี่ยนคนนำเป็นคุณตา คุณตาพาไปหาอีกรอบหนึ่ง
เก้าสูงแล้วเนี่ย
ใกล้จะเจอความจริงแล้ว เจอห้องแล้วค่ะปะไปดูห้องพี่เลี้ยงน้องรีโอ
ว้าว
ห้องน้ำปังเวอร์ หินอ่อนสวยมาก ชีรินเซ่นอนคนเดียวค่ะ เป็นไงห้องน้ำ
สวยมาก
ขอให้คืนนี้ได้ใช้ห้องน้ำให้เยอะที่สุดนะคะ เพราะพรุ่งนี้ก็ต้องตื่นมารับน้องแต่เช้า จะได้แช่อ่างไหมคะ
รีบอาบรีบนอน
<laughs> มีอันนี้ด้วยค่ะ
มีขนม ด้วย
Welcome Snack สี่อันรู้ยังว่าตั้งแต่มาทำงานทำไมน้ำหนักขึ้น สิบ โลนะคะ นอกจากอันที่คุณแม่ชอบทำคอนเทนต์แล้วก็ยังมีใดๆอีก วิวสวยมาก
จะถ่ายส่งมาให้แม่ดูก่อน มองหาไม่เจอแล้วค่ะ โอ้
อันนี้ก็คือ
ถึงวันตู้เสื้อผ้า
เขาบอกว่าทานได้เลย include ทุกอย่าง ส่งทุกคนเสร็จแล้วนะคะ ถึงตาตัวเองกลับห้อง เดินวนแบบโรงแรมใหญ่มากจริงๆทุกคน จะไปถูกไหมเนี่ย ทุกคน morning ค่ะ day two เกิดเรื่องระทึกแต่เช้าค่ะแป๊บนึงนะคะ รีบกดลิฟต์ก่อน เพราะว่าคาตี้อ่ะดูแบบ schedule ผิด จริงๆอ่ะคือเราทานอาหารเช้าใช่ไหมคะ แล้วก็มีนัด สิบ โมงเพื่อไปชมแบบ visit โรงแรม แต่คาตี้อ่ะดูผิดเป็นแบบว่าเราทานข้าวถึง สิบโมงครึ่ง แล้วก็ visit โรงแรม สิบเอ็ด โมง แต่ สิบเอ็ด โมงคือออกไปเที่ยวข้างนอก ตื่นมาแบบ สิบ โมงแบบโอ้โห อ่านไลน์รีบแบบแต่งหน้าทำผมด้วยความเร็วสูงทุกคน นี่คือหน้าผมขย่ม สิบ นาทีอาบน้ำแบบอย่างไวนะคะ แล้วคือเขาก็เลยบอกว่าโอเคเห็นใจ late ให้ได้ถึง สิบห้า นาทีค่ะ ก็เลยเนี่ยรีบวิ่งแปดคูณร้อยเมตรจะมาทานข้าวเพราะว่าคนท้องเนี่ยไม่ทานข้าวไม่ได้มันจะอ้วก มีเวลาจ้วงทานข้าวได้ เจ็ด นาทีค่ะที่จะรีบคว้าผลไม้ใดๆเลยเพราะว่ารู้สึกไม่ชอบที่ตัวเองเป็นอย่างนี้ มันจะเหมือนเราแบบไม่มีความรับผิดชอบอะก็เลยต้องรีบจัดการตัวเอง โอ้โหดู lobster เดี๋ยวเดี๋ยวต้องมาเจอกันพรุ่งนี้โหของกินเยอะยากไปอีกยิ่งยากกว่าเดิมอีกไม่รู้จะตักอันไหนงงคือสิ่งที่ทานนะคะ แต่ลายบุฟเฟ่อลังการมากรีบด่วน ตอนนี้เราก็มา View on the bus กันอีกแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะพี่เขากำลังบรรยายประวัติความเป็นมาของมาเก๊าอยู่ว่าแต่ก่อนมาเก๊าเคยเป็นอะไรนะ เมืองขึ้นของโปรตุเกสนะคะ ก็เลยอาจจะได้แบบว่า inspire พวกสถาปัตยกรรมมาด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เรากำลังจะเดินทางไปมาเก๊าทาวเวอร์กัน เข้าใจมาตลอดว่าตอนนี้ตัวเองท้อง สิบหก week มาตลอด เพิ่งไปดูในแอปตอนนี้ สิบแปด week แล้วอ่ะทุกคน baby กลับไปต้องไปฟังไอ้นี่แล้วค่ะ อุปกรณ์แบบตึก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 ของคนท้อง ขาสั่น ขาสั่นคือกระจกอันเมื่อกี้เนี้ยมันไม่ควรจะน่ากลัวใช่ปะทุกคนเพราะเราก็รู้ว่ามันเป็นพื้นแต่มันกลัวมากเลยอ่ะวิมันมีคนกำลังจะโดดบันจี้จัมป์เขามีภาพให้ดูด้วย ภาพก็จะคือขึ้นในจอนี้นะคะ ก็คือแก๊งเราอ่ะมาดูเขาโดดแต่ไม่มีใครโดดเลยทุกคนมันมีอีกอันหนึ่งนะคะเป็นสกายวอล์กเป็นการแบบไม่ต้องโดดแต่ว่าแค่เดินคุณตากับลีโอกำลังดูอยู่แค่เดินรอบตึกก็น่ากลัวแล้วทุกคนดูดิ คือฝั่งตรงข้ามนะคะทุกคนที่อยู่ใกล้ๆกันคือเมืองจูไห่คือเราเดินทางนั่งเรือไปได้เลยใช่ไหมคะ
ไหวัดไห แต่ว่าของเราเนี่ยเป็นนักท่องเที่ยวเราไม่สามารถข้ามเรือธรรมดาเหมือนกับคนพื้นที่ไปได้เราจะต้องอ้อมนิดหนึ่งก็มีรถไปถึงนะคะ
อ่า มันดูใกล้นะมันแบบว่าเป็น feel แบบข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาเลย ครั้งแรกใน vlog ของอาร์ตี้นะคะที่มาเที่ยวกันแบบว่าสี่ Family แล้วก็เดินทางด้วยแบบรถอย่างนี้ตอนนี้นะคะจะไปทานอาหารของประเทศโปรตุเกสนะคะอย่างที่บอกว่าเมืองนี้มาเก๊าเคยเป็นเมืองขึ้นของโปรตุเกสมาก่อนฉะนั้นนี่ก็จะมีอาหารโปรตุเกสอร่อยๆเยอะเลยค่ะเดี๋ยวไปกันตอนนี้จอดรถนะคะเพราะเขาทำถนนเดี๋ยวเราจะเดินไปคนท้องสู้อากาลีโอก็คือแต่งตัวเข้ากันน่ารักเวอร์คุณแม่ก็แต่งตัวเข้ากันสามคนใส่สีเทาเหมือนกันเลย เอช แอนด์ เอ็ม ตาใส่ลาคอสคุณแม่ใส่ flat two one one two
เดินผ่านวัดอาม่าแล้วก็เราจะไปรับประทานอาหารแมงกานีสแมงกานีสหมายถึงอ่าเป็นอ่า
อาหาร Chinese กับโปรตุเกส
โปรตุเกส
ผสมกันค่ะเดี๋ยวจะมาแจกพิกัดร้านนี้เพื่อใครอยากจะมาทานใกล้ๆวัดอาม่ามาไหว้พระได้
ค่ะ นะคะ
Love, love. I got love, love. I got love, love. I got love.
คุณตาก็คืออายุเจ็ดสิบแล้วแต่ทุกคนบอกว่าแข็งแรงมากเพราะว่าอุ้มหลานแบบรัวๆเพราะว่าคุณตาเล่นฟิตเนสทุกเช้าค่ะออกกำลังกายตลอดแล้วก็มื้อเย็นเนี่ยไม่ค่อยทานนะคะก็คือรักสุขภาพแล้วก็ตีกอล์ฟรัวๆ ตอนนี้นะคะมาแวะศาลอาม่านะคะเพื่อไหว้ขอพรเดี๋ยวไปซื้อธูปก่อนแล้วไม่ได้เอาเงินสดมาเลยจะยืมเงินสดไกด์แล้วเดี๋ยวโอนโอ้โหเหนือฟ้ายังมีฟ้าธูปใหญ่เวอร์นะคะใครมาก็อย่าแพ้แกงนี้ต้องเอาธูปใหญ่ที่สุดเพื่อความปัง โอเคก็ไหว้เรียบร้อยแล้วนะคะขอพรเรื่องธุรกิจค่ะก็ให้ทุกบริษัทที่ทำเลยว่าก็ขอให้ปังๆอะไรอย่างนี้อันนี้ก็คือถ้าแวะมาทานร้านนี้ตามก็คือมาไหว้ด้วยนะคะตอนนี้นะคะเรามาเที่ยวกันต่อค่ะที่มาเก๊าโอทาวนะที่นี่เขาดังทาร์ตไข่ทุกคนหอมมากๆเลยแต่เมื่อวานทานที่โรงแรมไปแล้วสี่อันก็เลยแบบไม่ไหวแล้วนี่เรามาเที่ยวโบสถ์เซนต์พอลกันนะคะเป็นแบบว่ามรดกโลกค่ะทริปนี้คนท้องเดินเยอะมากค่ะ จะได้คลอดง่ายๆใช่
เพราะว่าคนท้องแล้วกินเยอะด้วย คนท้องก็เลยต้องเดินเยอะ
จะได้คลอดแบบปืดๆค่ะ ตรงนี้จะเป็นทางไป museum ค่ะ ก็คือว่าเห็นบันไดมันสูงมาก ก็เลย search Google ก่อนนะคะ ว่าหน้าตาใน museum ยังไงไม่อยากจะเกิดเหตุการณ์แบบกลับตัวไม่ได้จะเดินต่อไปก็ไปไม่ถึงเดี๋ยวเวลาเราไปแบบนั้นที่มันต้องเดินขึ้นเยอะๆแล้วถ้าเราแบบไปถอดใจกลางคันอ่ะจะเดินลงมาก็เหนื่อย ก็เลยดูก่อน พอเห็นแบบเออหน้าตา museum แล้วก็เลยคิดว่าเดี๋ยวรอตรงนี้นะคะแล้วเดี๋ยวไปเที่ยวโบสถ์แทนวันนี้ก็คือโชว์ขาอ่อนนะมาเก๊านี่ค่ะโบสถ์ประตูโบสถ์เซนต์พอลนะคะ ที่เป็นมรดกโลก ตอนนี้คนเยอะมากร้อนสุดๆไปเลย
Some people think money gets you everything, but it don't make me happy.
ตรงนี้ก็คือเป็นตรอกที่แบบอาหารเยอะมากๆ ชาไข่มุกค่ะ อยากกินแต่ไม่มีเงินอ่ะ ไม่ได้เอาเงินสดมาแนนนี่ชอบกินชาไข่มุก เดี๋ยวจะพาไปโดนชาไข่มุกไต้หวันครั้งแรกในชีวิต เอ้ยชาไข่มุกมาเก๊าที่เป็น original นะคะ เป็นยังไงคะครั้งแรกในการมาต่างประเทศที่นี่
ชอบมากเลยค่ะ
เป็นยังไงมาเก๊า
ตื่นเต้นค่ะไม่เคยมา
คนเยอะมาก
คนเยอะมากจริงๆอ่ะเยอะ
ได้ชาไข่มุกมาแล้วไปชน เพื่อนพี่เลี้ยงลีโอก็คือเพื่อนเล่นคุณแม่นะคะปัจจุบันเหมือนมาถ่ายรูปให้คุณแม่มากกว่ามาเลี้ยงลีโอเพราะว่าคุณตาเลี้ยงลีโอเผื่อใครจะซื้อของฝากนะคะ ร้านคุกกี้อัลมอนด์เป็นของฝากชื่อดังของที่นี่นะคะ ก็ไปซื้อได้ ร้านสีแดงนะคุกกี้อัลมอนด์ร้านนี้เห็นป้ายนี่ปะตอนนี้สิ่งที่อยากโดนที่สุดก็คือการนวดคอบ่าไหล่สปาโรงแรมหวังว่าไปจองแล้วจะมีคิวให้เนาะเดินออกมาแล้วนะคะ Welcome to the House W สาทร ตอนนี้นะคะกำลังจะไปทานดินเนอร์ที่ห้องอาหารบุฟเฟ่ที่ใหญ่มากๆๆๆๆๆของโรงแรมนี้ก็คือชั้นสามที่เราทานตอนเช้าแต่ตอนเช้าเราไม่ได้จุใจตอนเย็นจะบอกว่า lobster ก็คือแบบโอ้โหเยอะแบบสุดๆแต่สุดท้ายเราก็กินคำเดียวอีกไปค่ะตามมาไปดูบุฟเฟ่กัน ซีฟู้ด โอ้โห เธอมาดูหอยก็คือแบบเยอะจุกๆแกงกั้งเยอะมากนะคะต้องเตรียมท้องมาจริงๆใครที่ love ซีฟู้ดอะต้องมาเลยทานให้คุ้มทานแทนด้วยเพราะไม่คุ้มดู oyster เยอะมาก พีคมากค่ะคืนนี้ยังไม่จบไปต่อคนท้องสู้ชีวิตเวอร์คุณตาก็สู้ชีวิตวันนี้ตั้งแต่เช้ายันเย็น นี่ครับกระเช้าข้างบน แต่ว่าคิวมันยาวมากทุกคนเราก็เลยมาจบที่น้ำพุเดี๋ยวน้ำพุ กลับมาห้องแล้วค่ะ แช่ด่วน ปวดเท้ามาก มาร์คหน้าก่อนเลยหนึ่งปวดบ่าไหล่มากด้วยค่ะ แต่ว่าสปาปิดแล้ว พรุ่งนี้เจอกันนะคะ day สามค่ะ วันนี้ไปละ Good night Good morning ค่ะ Day three start ชุดน่ารักไหมวันนี้มาแบบลุควินเทจวินใจ คุณแม่น้องลีโอค่ะ วิวสวยสวยดูดิ ตอนนี้นะคะก็กำลังจะเดินไปชั้นสามไปทาน breakfast นะคะ ส่วนคุณตาแนนนี่ลีโอนี่คือไปตั้งแต่แปดโมงเช้าแล้วค่ะคาตี้กับพี่ดาก็จะลังทายไว้นะคะคาตี้ตอนนี้ก็สิบโมงแล้ว ทานได้ถึงสิบโมงครึ่ง last minute ไปเลย นอนชิลๆให้เต็มอิ่ม baby ในท้องต้องการนอน อาหารก็เหมือนเมื่อวานนะคะ ก็คือมีทุกชาติก็นี่แหละถึงมีเยอะแค่ไหนก็กินแค่ข้าวต้มและนี่ก็คือสิ่งที่คาตี้ทานค่ะ โจ๊กเปล่าใส่ปาท่องโก๋ซีเรียลแล้วนี่คือสามีทานไลน์บุฟเฟ่ก็คือมีไว้ให้ตื่นเต้นนะคะ ไม่ได้มีไว้ให้ทาน โอเค เมื่อกี้นะคะ ก็ทาน breakfast เสร็จไปทำคอนเทนต์ที่สวนแปะรูปให้ดู เปลี่ยนชุดเพราะเขามี dress code ในการไปทาน brunch นะคะ ก็มาในชุดสีดำเรียบหรู ตอนนี้นะคะก็อยู่ที่โรงแรมคารากาเฟลก็คืออยู่ในเวิร์กเดียวกันกับโรงแรมที่เราพักเลย อันนี้ก็เป็นสาขาแรกนะคะ ที่คารากาเฟลเขาออกแบบเองหมดเลย แล้วก็มีสาขาเดียวบนโลกก็คืออยู่ที่มาเก๊าก็จะเป็น feel แบบว่าทองทองแดงแดงๆ แล้วพวกเราก็ใส่ชุดมาเข้ากับ location มาก อันนี้ก็จะเป็น The Book House นะคะ เป็นลาวที่แบบตกแต่งด้วยแบบกำแพงที่เป็นหนังสือ เดี๋ยวเรามาดูชุดของแต่ละคนกันบ้าง บรรยากาศในคาเฟ่คารากาเฟลนะคะ หรูหราหมาเห่าห้องห้องเป็นสีเขียวมรกตค่ะ นี่ แนะนำนะคะ ถ้าว่าอยากจะมาที่นี่แล้วถ่ายรูปสวยให้ใส่ชุดสีดำแบบมี glitter หน่อยหรือไม่ก็ขาวดำสีทอง สีเขียวก็สวย หรือจะใส่สีแบบโทนน้ำตาลแล้วก็ถ่ายรูปเปิดแฟลชจึงแอบส่องน้องไอซ์และพี่โตก็มาในชุดแฟลชของเราทำคอนเทนต์ ตอนนี้นะคะก็หลังจากทานที่คาเฟ่คารากาเฟลเสร็จกำลังจะไปเวเนเชียนค่ะมีความเปลี่ยนชุดเพราะว่าจะเป็นโค้งสุดท้ายของการใส่เอวลอยแล้วก็เลยรีบใส่เอวลอยก่อนเลยสี่เดือนครึ่งไปเวเนเชียนกันไปกับพี่เลี้ยงสองคนค่ะเพราะว่าลีโอหลับคุณตาเฝ้าลีโอส่วนคุณพ่อลงไปเดินเล่นเพื่อนๆไปแล้วเดี๋ยวต้องหวังว่าแท็กซี่จะรับบัตรนะคะเพราะไม่ได้แลกเงินมาเลยรอบนี้เวเนเชียนนะคะก็คือเดินทางจากโรงแรมแค่เพียงห้านาทีเท่านั้นค่ะเป็นอีกที่เที่ยวหนึ่งที่เผื่อใครอยากจะไปเดินเล่นได้ เนื่องจากว่าไม่มีเงินสดนะคะก็เลยต้องนั่ง shuttle bus เพราะว่าทุกแท็กซี่อ่ะเขาไม่รับ credit card ค่ะทุกคนตอนนี้ก็มาถึงเวเนเชียนแล้วแต่ว่ามาตรงฝั่งที่เป็นหอไอเฟลถ่ายรูปนะคะแล้วก็เดี๋ยวต้องรีบกลับไป check out แล้วก็ต้องไปรอ shuttle bus ไม่รู้ว่าเวลาเท่าไหร่ก็เลยแบบว่าไปเผื่อเวลานิดนึงค่ะตอนจริงเพื่อนอะอยู่ช้อปปิ้งชาแนลอยู่แต่ว่าไม่ไม่กล้าไปอ่ะกลัวมันแบบมันช้าอะไรอย่างงี้นะคะเพราะไม่มีเงินสดขึ้นแท็กซี่อ่ะทุกคนเป็นการออกเดินทางแบบไม่มีเงินสักบาทตอนนี้ไม่มีเงินสักบาทเลยมีแต่ตัว และลูกในท้อง สรุปเราไม่ได้อยู่เวเนเชียนค่ะจะไปหาเพื่อนก็คือกลัวแบบไม่มีเงินไปอ่ะทุกคนเดี๋ยวนั่งแท็กซี่แล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันที่อะไรนะทางลงรถโรงแรมเดี๋ยวเพื่อนจะเอาเงินสดมาจ่ายให้ ล่าสุดขึ้นแท็กซี่เรียบร้อยค่ะแล้วก็ประเด็นคือเพื่อนที่จะแบบไปรอจ่ายเงินให้บอกว่าคิวแท็กซี่เขายาวมากยังไม่ได้ขึ้นเลยเราก็เลยแบบว่าจะไปถึงก่อนโดยที่ไม่มีเงินสดจ่ายก็ลองดูว่าจะทำยังไงก็เดี๋ยวเอาบัตรลองบอกเขาดูว่าเออแบบมีแต่บัตรจริงๆเขาจะทำยังไงได้บ้าง เหตุการณ์ตอนนี้คือพีคมากค่ะเขาไม่รับบัตรเลยมีเครื่องแต่รับไม่ได้นะคะก็เลยต้องแบบมากด เอ ที เอ็ม แต่ประเด็นคาตี้มีแต่บัตร credit card ไม่มีบัตร เอ ที เอ็ม มาก่อนนะคะแล้วบัตร credit card ก็ไม่เคยกดเงินสดคือไม่มีรหัสอะทุกคนก็แบบแบบพยายามหลายวิธีมากไม่ได้เลยค่ะก็เลยสุดท้ายโทรตามพี่ไดฟ์นะคะที่อยู่บนห้องโรงแรมซึ่งไกลมากอะให้ลงมาช่วยกดเงินสดให้อะคือเขาก็ให้น้องแนนนี่นะคะรอในรถเพื่อไม่ให้รู้ว่าเราไม่โกงตอนนี้ก็คือต้องเดินไปเอาเงินกับแฟนที่ North Entrance นะคะโรงแรมมันใหญ่มากทุกคนเดินไกลมากจ่ายเงินเรียบร้อยเบิกตัวประกันแท็กซี่ก็คงจะนึกว่าเราจะโกงก็เลย <laughs> ยื่นแบงค์ห้าร้อยให้เขาก็เลยแบบว่าโอเคเขาบอกว่าเดินไกลมากค่ะสุดท้ายของเราค่ะทานในร้านอาหารในโรงแรม yeah ว้าว hello ที่นี่อาหารอร่อยแบบทุกร้านเลยอ่ะ
อันนี้อร่อย
อือหือ